สวัสดีครับ พบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ ใน รายการ สระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ พบกันอีกครั้งครับ เห็นถังคลอรีนเรียงรายเลยอยู่ข้างหน้าผมนะครับ เป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้เลยครับ นอกจากเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง 10 เหตุผลครับทำไม คลอรีน 90% ครับ ถึงไม่หายไปจากวงการสระว่ายน้ำ นี่คือ หัวเรื่องของเราวันนี้นะครับ 10 เหตุผลที่ทำไมคลอรีนนะครับ 90% หรือชื่อย่อก็คือไตรคลอโรไอโซไซยานูริก acid นะครับ tcca90 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกล็ดเป็นผงเป็นก้อนก็แล้วแต่ 90% ครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่า ทำไมเขาถึงไม่หายไป ทั้งที่ เรามีวิวัฒนาการนะครับ มีนวัตกรรมต่างๆ ที่ผลิตออกมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาข้อบกพร่อง ของคลอรีนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ทำไม ตั้งแต่เริ่มมีสระว่ายน้ำเป็นต้นมา เขาถึงอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ครับ น่าแปลกใจไหม เขาต้องมีข้อดีถูกต้องไหมครับ เขามีข้อดีแน่นอนครับ กับ 10 เหตุผลที่เขายังคงอยู่กับพวกเราจนถึงทุกวันนี้ครับ เหตุผลที่1ครับทำไมที่คลอรีนนะครับ ถึงยังนิยมใช้จนถึงทุกวันนี้ไม่หายไป เหตุผลที่1เลยก็คือ คลอรีนที่เราใช้เป็นประเภท 90% นะครับ เปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นมีสูงมากครับ ถึงฆ่าเชื้อโรคได้ดีนะครับฆ่าเชื้อโรคได้เร็วทำให้น้ำใสได้เร็ว ลูกค้าตามบ้าน ลูกค้าโรงแรมสโมสรนะครับสาธารณะต่างๆ ชื่นชอบมากครับ เพราะว่าความเข้มข้นสูง แล้วก็ ใช้ในการฆ่าเชื้อโรคบำบัดฆ่าตะไคร่น้ำต่างๆนะครับ เห็นผลได้เร็วมากครับ นี่คือเหตุผลที่1ที่ยังมีคนใช้อยู่ค่อนข้างเยอะครับ เหตุผลข้อที่2นะครับทำไมเขาจึงยังคงอยู่ไม่หายไปจากระบบ ข้อที่2เลย ใช้งานง่ายมากๆครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบผงแบบ เกล็ดนะครับ หรือก้อนก็แล้วแต่ ทุกประเภทเนี่ยเราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเข้ามายุ่งเกี่ยวเลย ถ้าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งมาแก้ไขข้อบกพร่องของคลอรีน 90% อย่างเช่นระบบเกลือ นะ ระบบเกลือต้องใช้อะไรครับ ใช้เกลือเติมลงไปในสระว่ายน้ำ แต่ว่าเติมเกลือลงไปในสระว่ายน้ำเนี่ยมันไม่สามารถ generate ให้เป็นคลอรีนได้นะครับ มันต้องมีเครื่องเครื่องหนึ่งที่เขาเรียกว่าเครื่องแปลงเกลือให้เป็นคลอรีน หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า salt chlorinator นั่นเองไอ้เจ้าเครื่องนี้แหละที่เข้าสู่วงการสระว่ายน้ำของบ้านเรามาประมาณสักเกือบ 20 ปีแล้วเนี่ย ระบบเกลือครับ มันดีต่อสุขภาพจริง แต่ว่ามันต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ต้องมีการเซตปรับเซตนะเยอะแยะมากมายเลย ที่สำคัญก็คือต้องใช้ไฟฟ้าครับนะก็มีความยุ่งยากกว่าว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นคลอรีนยังคงใช้อยู่เพราะว่า นอกจากเข้มข้นสูงแล้วมันใช้งานง่ายมากครับ กะประมาณหรือจากสูตรในการคำนวณเนี่ยนะเติมครั้งแรกเท่าไหร่ครับ เพื่อให้ได้ 1-3 ppm เนี่ยก็1คิวครับเติมประมาณ4กรัมถึง5กรัมเท่านั้นเองครับเพื่อให้ได้ 1-3 ppm ครับ ใช้ง่ายไหมง่ายมากนะสายใหญ่ก็คำนวณบัญญัติยางได้เลยนะครับ ข้อที่3ตามมาเลยครับติดๆครับ เหตุผลที่ยังนะคงอยู่ก็คือ ใช้งานง่ายนะครับนอกจากไม่ต้องใช้ไฟฟ้าแล้วเนี่ยก็คือ ไม่ต้องใช้ความรู้อะไรเลยนะครับ ตักนะถ้าเราเคย เห็นตามสโมสรอะไรต่างๆเนี่ยคนที่ดูแลสระก็ไม่ต้องมีความรู้อะไรมากถูกไหมครับเคยใช้แบบนี้วันนี้เติมเท่านี้นะก็เติมโรยรอบสระนะครับแล้วน้ำก็ใสดีถูกต้องไหมครับ เหตุผลข้อที่4ครับ นอกจากใช้งานง่ายแล้วหาซื้อก็ง่ายครับ ถูกต้องไหม ร้านค้าสระว่ายน้ำเยอะแยะมากมายเลยครับทั่วประเทศนี้ครับ นะทุกร้านแน่นอนครับมีขายคลอรีน 90% แน่นอนครับเห็นไหม ทุกอย่างมันง่ายนะครับซื้อง่ายใช้ง่ายถูกต้องไหมนี่คือเหตุผลข้อที่4ครับ เหตุผลข้อที่5นอกจากซื้อง่ายแล้วเนี่ยนะใช้ง่ายแล้ว ราคาประหยัดสุดคุ้มครับ ความเข้มข้นสูงราคาไม่แพงครับไอ้อย่างเช่น5กิโลเนี่ยนะครับใช้งานได้ เยอะๆเลยนะครับ5กิโลอย่างเงี้ยกระปุกหนึ่ง แบบนี้ถังหนึ่งแบบนี้ไม่ถึงพันครับนี่คือความสุดยอดก็ใช้ได้นานๆเลยนะครับ มี ที่ WinWinPool ของเรามี5กิโลนะครับ10กิโล20โล50โลนะครับมีหลายแบรนด์ด้วยกันนะครับแบรนด์เวลพูนี่ก็ใช้ดีแล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้มนะเข้าไปช้อปปิ้งในหน้าเว็บไซต์ www.winwinpoolshop.com ได้เลยนะครับ หรือ ไม่เข้าใจว่าสระขนาดนี้จะใช้ไซส์ไหนดี ไลน์เข้ามาสอบถามที่ทีมงานฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ5ข้อแล้วนะกับเหตุผลที่ คลอรีนยังคงนิยมใช้อยู่ ต่อไปเลยครับข้อที่6คลอรีนนะครับ อยู่ในน้ำคลอรีน 90% เนี่ย มันคงอยู่ในน้ำได้นานยาวนานมากกว่าคลอรีนที่เกิดจากระบบเกลือครับ อยู่ในน้ำได้นานเพราะ ในตัว 90% เนี่ยมันจะมี stabilizer คลอรีนหรือที่เขาเรียกว่า cyanuric acid เนี่ยอยู่ในตัวคลอรีนตัวนี้ แต่คลอรีนน้ำคลอรีนที่เกิดจากระบบเกลือครับ จะไม่มีตัวนี้อยู่ การที่จะทำให้อยู่ในน้ำได้นานๆต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมครับ ที่เขาเรียกว่า stabilizer คลอรีนก็คือตัวที่ทำให้คลอรีนอยู่ในน้ำได้นานนั่นเองก็ต้องเสียเงินไปซื้อตัวนั้นได้ อีกนะครับเพราะฉะนั้นคลอรีนที่เกิดจากระบบเกลือครับสลายตัวได้เร็วกว่าคลอรีน 90% นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่เติมลงไปนอกจากจะเติมง่ายแล้วหาซื้อง่ายแล้วนะครับ อยู่ในน้ำได้นาน คนใช้ก็คนดูแลสระโดยเฉพาะสระใหญ่ๆนี่ก็ happy เลยสบายใจเวลาเหลือๆเอาไปทำอย่างอื่น อันนี้เรายังไม่ได้คุยกันถึงเรื่องสุขภาพนะ เราคุยเหตุผลว่าทำไมเขายังคงอยู่ นี่คือเหตุผลนะครับข้อที่ 6 ก็คือการคงตัวอยู่ในน้ำได้นานนั่นเองครับ เรามาดูข้อที่ 7 ติดกันมาเลยนะครับ ปัญหาน้ำเขียว เมื่อเราใช้คลอรีน 90% เนี่ยกับระบบเกลืออันไหนมีน้อยกว่าครับคลอรีน 90% ครับ มีโอกาสเกิดน้ำเขียวน้อยกว่าครับ ปัญหาน้ำเขียวน้ำขุ่นอะไรพวกนี้เป็นปัญหาหลักของคนมีสระว่ายน้ำเลยนะครับ ในเมื่อมันสามารถดูแลแก้ปัญหาน้ำเขียวได้ดีกว่า ก็ยังคงเป็นปัจจัยหลักในการที่จะใช้คลอรีน 90% อยู่ถูกต้องไหมครับนี่คือเหตุผลข้อที่ 7 ครับ เหตุผลข้อที่ 8 ครับการ ที่ เวลาทีนะครับคลอรีนประเภทไหนก็แล้วแต่หรือระบบไหนก็แล้วแต่ลงไปในสระ นะ โดยเฉพาะสระที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับถ้าเป็นคลอรีนประเภทที่เป็นด่าง โอกาสที่มันจะเกิดตะกันในสระว่ายน้ำนั้นมีสูงกว่านะครับ ทำให้น้ำมีตะกันเกาะตาม กระเบื้องตามขอบสระก็ดีนะครับขัดออกยากถ้ามันสะสมนานๆ เหตุผลหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือ pH ของสระว่ายน้ำมันเป็นด่างครับแต่ว่าคลอรีนที่เกิดจากคลอรีน 90% ครับตัวนี้ pH ในสระมันจะเป็นกรดครับโอกาสที่จะเกิดจากการ มีน้อยกว่าครับนี่คือเหตุผลข้อที่ 8 ครับที่คนยังเลือกใช้ครับตัวคลอรีน 90% นะครับได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ เหตุผลข้อที่ 9 ครับ เวลาที่เกิดปัญหาสภาพน้ำแย่ครับ พวกเราจะสังเกตดูว่า เราจะเรียกว่าช็อคคลอรีนครับ คลอรีนมีความสำคัญเราต้องช็อคเข้าไปเยอะๆครับ จะใช้เวลาสั้นๆ contact time สั้นๆในการฆ่าเชื้อโรคในการฆ่าตะไคร่ต่างๆเพราะฉะนั้นครับในการแก้ปัญหาต่างๆคลอรีน 90% ครับสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าแล้วก็ใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆครับเหตุผลข้อที่ 9 คือใช้ระยะเวลาสั้นกว่านะครับในการฆ่าเชื้อโรคเมื่อเทียบกับคลอรีนประเภทอื่นครับ เรามาดูข้อที่ 10 ครับสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับทำไม 10 เหตุผลที่ทำไมคลอรีนถึงคลอรีน 90% นะครับถึงไม่หายไปจากวงการสระว่ายน้ำเหตุผลข้อที่ 10 คือนะครับ นอกจากมันฆ่าเชื้อโรคได้เร็วนอกจากมันหาซื้อง่ายใช้งานง่ายไม่ต้องใช้ไฟฟ้า หลายข้อมาแล้วเนี่ย เหตุผลข้อหนึ่งเลย เวลาที่เรามองไปที่สระว่ายน้ำนะครับ ในฐานะที่เราไม่มีความรู้อะไรเลย สระที่ใสเป็นประกายแวววาวเลยนะครับ สระคลอรีน จะเป็นแบบนั้นครับ สระที่เกิดจากระบบเกลือครับจะมีความคล้ำกว่าสระที่เกิดจากระบบน้ำแร่ครับน้ำก็จะออกเป็นสีฟ้าออกเป็นสีครามมากกว่าครับ ความใสเป็นประกายครับ ยังเป็นเหตุผลข้อที่ 10 ครับที่คลอรีนยังคงเอาชนะใจผู้คนได้ครับ นี่คือเหตุผลข้อที่ 10 นะครับทำให้น้ำใสเป็นประกายนะครับได้ดีกว่า ระบบอื่นนะครับ10เหตุผลที่ทำไมคลอรีนถึงยังคงอยู่ในวงการสระว่ายน้ำไม่ยอมจากหายไปเพราะยังไม่มีใครมาทำหน้าที่นี้แทนเขาได้และคาดว่าเขาจะคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆครับ นี่คือ10เหตุผลครับ ส่วนเหตุผลอื่นเพื่อสุขภาพผมได้คุยในหลายคลิปหลายตอนด้วยกันว่าถ้าเราต้องการงานคุณภาพก็ต้องใช้ระบบอื่นครับวันนี้เราคุยกันถึง10เหตุผลที่ทำไมคลอรีนนะครับ 90% ยังคงอยู่กับพวกเรา ไม่ จากหายไปนะครับ วันนี้การบรรยายในเรื่องคลอรีนนะครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายครับ นะครับก็จากการวันนี้ก็เช่นเคยครับก็ ฝากนะครับทุกท่านที่เข้ามานะครับใหม่ก็ฝากกดนะครับ Subscribe นะครับกดไลค์เป็นให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับก็ผมพิชาและทีมงาน WinwinPool จะทำงานที่ดีมีคุณภาพออกมาให้ทุกท่านนะครับทุกวันครับ แน่นอนครับ10เท้ายังรู้พลาดนะครับนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับ อันใดที่คุยแล้วนะครับขาดตกบกพร่องก็ ต้องขอประทานอภัยนะครับแต่ว่าทุกวันผมหาความรู้เพิ่มเติมทุกวันครับเพื่อให้คำตอบแล้วก็เพื่อนำความรู้ที่มีอยู่ครับมาต่อยอดบรรยายให้หลายๆท่านที่ยังไม่ทราบได้ทราบกันครับสำหรับใครที่รู้อยู่แล้วก็นะครับต้องขอประทานอภัยที่ ได้ฟังเรื่องราวพวกนี้ซ้ำๆครับก็ด้วยความหวังดีครับอยากให้ทุกคนมีความรู้ในการใช้งานสระว่ายน้ำครับผมปรีชาและทีมงาน WinWinPool ต้องจากลาไปก่อนสวัสดีครับ